มือบังหมดแล้วต้องไปถ่ายนู่นมา
อืม ฮกคุจังอร่อยไหมครับ อืม อร่อยไหมคุณตาป้อนข้าวอร่อยไหม อร่อยไหมครับ
นะ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ยังไม่ใส่ cover
อืมโอเคโอตาใส่ให้เรียบร้อย แตะฮกคุจัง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  อ้าม อืม วันนี้กินข้าวกับปลาต้มแล้วก็ มีน้ำซุปผัก แต่เมื่อกี้กินขนมไปเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ละอิ่มแน่ๆอ้าม คุณตาป้อนข้าวเก่งมาก
คุณตาเคยป้อนแม่มาก่อน
<laughs>
แม่เป็นเด็กๆกินข้าวเก่งตอนหลังกินเองเลย
อร่อยไหมโฮคุโตะ
อ้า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  อ้าอ้า อืม อ้ออ้ออ้ออ่ะอ่ะอ่ะลูกอ่ะ
ฮกคุจัง
อ่ะ เอาลูกอ่ะ อืม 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 อืม
อร่อยใช่ไหม อร่อยใช่ไหมอ่ะอีกคำหนึ่ง
อร่อยไหมลูก อ่ะ
อีกคำหนึ่งครับ
อืมกินเก่งนะ